กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ไอจะมารีวิวงานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ของตำบลนาอุดม เป็นตำบลของบ้านแม่ไอเองนะจ๊ะ เพื่อสืบสานประเพณีของคนทางภาคอีสานนะจ๊ะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่จะมีประกวดผาแดงนางไอนำเด้อจ้ะ แล้วก็มีประกวดรถแห่ด้วยนะคะ รถแห่เป็นรถซาเล้งนะจ๊ะ ปีนี้นะ บ่ได้ใส่รถคันใหญ่นะคะ เพื่อไปประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วจะเป็นปีแรกนะคะ สำหรับแม่ไอที่ได้มาทำการนะคะ ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ปกติก็บ่ได้อยู่บ้านนะคะ มีปีนี้ละจ้า ได้อยู่ช่วงบุญบั้งไฟนะคะ ตอนนี้ก็กลองยาวนะคะ รำกลองยาวกำลังม่วนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ มาเบิ่งขบวนนะคะ ขบวนรถแห่ของพวกเรานะคะ นี่รถบ้านของแม่ไอเองนะจ๊ะ สวยงามไหมคะ สวยงามทุกคันนะคะ ผาแดงนางไอก็งามก็หล่อทุกคนทุกหมู่บ้านเลยจ้า ปีนี้ประกวด เข้าประกวดนะคะ ในตำบลมีอยู่ 12 หมู่บ้านนะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ นะคะ ข้างทางนะ กำลังรับชมเขาฟ้อนเขารำอยู่นะจ๊ะ ผู้รำก็รำไปนะคะ คนนั่งเบิ่งก็นั่งไปนะจ๊ะ ถึงฮ้อนถึงอ้าวนะจ๊ะ แต่ดีมื้อนี้อากาศบ่ฮ้อนปานใดจ้า ครึ้มๆ นะ แดดไม่ร้อนมากจ้าพี่น้อง ขบวนก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ เวลาเริ่มประมาณ 9 โมงเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า 8 โมงแม่ไอก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คนรำก็เริ่มรำแล้วจ้า คนมาก็เริ่มมาหลายแล้วค่ะตอนนี้ นี่รถแห่นะคะ รถขบวนของหมู่บ้านแม่ไอเองจ้า ผาแดงนางไอเป็นจั่งใดจ้า งามบ่ รถคันนี้นะคะ ทุ่มทุนสร้างมากนะจ๊ะ ใช้เวลา 2 วันนะกว่าจะทำเสร็จนะจ๊ะ นี่เป็นจั่งใดจ้า คอนเซปต์นะคะ รถแห่น่ารักตะมุตะมินะคะ เป็นรถซาเล้งนะจ๊ะ มีขบวนกลองยาวด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ม่วนคักปีนี้นะ แม่ไอเห็นแบบนี้ก็ตื้นตันหัวใจนะคะ น้ำตาจะไหลจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้มาเจอประเพณีแบบนี้โดนแล้วนะจ๊ะ แม่ไอบ่ได้มาสัมผัสโดนแล้วนะ แล้วมาเห็นพ่อแม่พี่น้องพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันนะคะ แล้วมีความสุขนะจ๊ะ บุญบั้งไฟของเฮานะคะ เป็นขนบธรรมเนียม เป็นประเพณีของคนทางภาคอีสานนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามนะจ๊ะ สร้างความสามัคคีให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้มา และแล้วนะคะ ขบวนของผาแดงนางไอนะจ๊ะ รถแห่ของเฮาก็ได้มาถึง อบต. แล้วจ้า ปีนี้จัดงานอยู่ อบต. นาอุดมนะคะ เป็นจั่งใดค่ะ เรียงรายเรียงกันหลายคันนะคะ มีแต่คันสวยๆ งามๆ นะคะ ปีนี้กรรมการหนักใจแท้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่าจะเอาคันใด บ่ฮู้ว่าจะเอาเลือกผาแดงนางไอหมู่บ้านใดนะคะ แต่ผลสุดท้ายก็คือต้องรอตัดสินคำตอบของผาแดงนางไอนะคะ ว่าจะคำตอบออกมาดีบ่เนาะ ช่วงที่นางรำนะคะ กำลังรำอยู่นะ คนข้างๆ ก็กำลังยาวอยู่ค่ะ อันใส่กระโปรงนี่คือแม่ยายนะคะ แม่ไอเอง อันเขาเจ้าสงสัยว่าเจ้าพายกระเป๋าน้ำเฮ็ดหยัง เจ้าย้านหิวน้ำบ่ บ่แม่นนี่จ้ะ อันนั้นคือเหล้าขาวนะคะ <laughs> เว้าแล้วหัวขวัญแม่เจ้าของนะจ๊ะ เอา บาดนี้นะจ๊ะ กะจะเบิดหน้าที่ของกลองยาวแล้วจ้ะ ของคณะกลองยาวของคณะฟ้อนรำก็จะหมดหน้าที่นะจ๊ะ ก็เอาของไปเก็บเข้าไปอยู่ข้างเวทีก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวผาแดงนางไอนะคะ จะได้ขึ้นเวทีนะคะ ทำการตอบคำถามนะจ๊ะ เพื่อเป็นการตัดสินครั้งสุดท้ายก่อนที่จะได้รับรางวัลนะ และนี่คือขวัญใจของชาวบ้านนะคะ ผาแดงนางไอบ้านแม่ไอเองนะจ๊ะ ลูกผู้ใหญ่บ้านนะ คำตอบโดนใจนะคะ เอาทิปไปเลยค่ะ แล้วนี่นะคะ เขากำลังแสดงความสามารถพิเศษของเขาเจ้านะคะ แต่ละหมู่บ้านนะ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายเบิดนะคะ ผาแดงนางไอ เพราะว่ามันหลายหมู่บ้านแฮงจ้า และเอาดูแบบว่าภาพรวมก็แล้วกันนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องบอกเด้อว่าเป็นพี่น้องกู <laughs> อันนี้มันเป็นพี่น้องแม่ไอเองนะคะ โตตึงเลยเด้นี่ มีหมอลำอยู่ไส มีเพิ่นอยู่หั่น เอา แม่ไอก็จัดคือกันค่ะ ได้ยินเสียงดึงๆ ดังๆ บ่ได้นะ แขนขามันไปจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ขออนุญาตม่วนแหน่เด้อจ้า บ่ได้ม่วนมาโดนแล้วจ้า เอามาเบิ่งเขาเล่นขี้ตมกันต่อจ้า ผู้เต้นก็เต้นไปนะคะ ผู้เล่นขี้ตมก็เล่นไปจ้า เขาบอกว่าถ้ามาบุญบั้งไฟ ถ้าบ่ได้เล่นน้ำขี้ตม ถ้าบ่ถืกโคลน บ่ถืกขี้ตมนี่ ถือว่ามาบ่ถึงบุญบั้งไฟเด้จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แต่แม่ไอขออนุญาตบายบายค่ะ เข้ามาอยู่ข้างเวทีก็พอนะคะ บ่อยากไปเล่นขี้ตมนำหมู่เจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งนี่ค่ะ แต่ละผู้แต่ละคน